สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่าน พี่น้องชาวไทย ทุกๆคนนะครับ ที่ทำงานอยู่ต่างแดนทุกๆประเทศเลย พี่น้องชาวลาวพี่น้องชาวกัมพูชาด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปประจำวันที่ 24 เมษายน 2565 ณ ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองกวางทองนะครับ กลางทุ่งนานะครับ คลิปนี้นะครับ มาอัปเดตรถอีแตนดัมให้พี่น้อง ได้เอาไปใช้งานหน่อยนะครับ มีเข้ามา หลายรายการนะครับ หลายวันแล้วนะครับ พอดีไม่มีเวลาว่างมาอัปเดตให้พี่น้องนะครับ แต่ว่าอีแตนไม่มีการคำว่าขาดจากร้านนะครับ มีให้พี่น้องได้เลือกนะครับ วันนี้นะครับ เราจะอัปเดตอีแตนดัมใหญ่ก็คืออีแตนดัม F หน้า F หลังนะครับ มีทั้งเครื่อง 110 มีทั้งเครื่อง 88 นะครับ แล้วก็จะเป็นอีแตน 6 ล้อเครื่องฝาแดงนะครับ กับพวงมาลัย power นะครับ ก็จะเป็นแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นอีแตน 4 ล้อ ดัมนะครับ ส่วนด้านในก็มีอีแตน 6 ล้อธรรมดานะครับ ตอนนี้กำลังเก็บงานนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาเอาอีแตน 6 ล้อดัมก่อนนะครับ อีแตน 6 ล้อดัมใหญ่นะครับ เรามาดูสเปคแต่ละคัน แต่ละงานจะรายงานให้พี่น้อง ดูทุกคันนะครับ ว่าคันไหนพี่น้องชอบคันไหนคันไหนน่าใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เอาคันที่เข้ามา คันวันนี้ก่อนเลยนะครับ คันนี้นะครับ เป็นอีแตน 6 ล้อ ดัมนะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับ นิสสันฝาแดงนะครับ เป็นเครื่องนิสสันฝาแดงเลยนะครับ สตาร์ทไม่ต้องเผาหัวนะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องไม่มีไอเลยนะครับ ก็ทางร้านจะเปลี่ยนแค่ ยางกันกระแทกให้ยาง รองเครื่องนะครับ เปลี่ยนให้นะครับ เพราะว่ามันขาดตัวหนึ่งนะครับ ยางหน้านี่เป็นยาง700ขอบ16นะครับยางหน้า700ขอบ16ยางหลังนี่ก็จะเป็น700ขอบ16เหมือนกันนะครับ ก็ยางหน้ายางหลังนี่จะเท่ากันหมดนะครับ คันนี้นี่เป็นเกียร์2ลูกนะครับ เกียร์2ลูก เกียร์กลางนะครับคันนี้เป็นเกียร์กลางนะครับ เป็นเสื้อลายนะครับ เกียร์กลางเสื้อลายนะครับ เกียร์หน้าก็จะเป็นเกียร์ใหญ่นะครับ เป็นเกียร์ใหญ่เกียร์หน้าเป็นเกียร์ใหญ่นะครับ นี่คือเกียร์กลาง นะครับ เกียร์กลางเป็นเสื้อลายนะครับ เสื้อลาย ล็อกกี้เสื้อลายเลยนะครับ เบรกเป็นเบรกน้ำมันนะครับเป็นเบรกน้ำมันนะครับแชสซีหน้า5ซับด้วยหน้า4นะครับแชสซีสวยนะครับแชสซีสวยนะครับ หน้า5ซับด้วยหน้า4แกนดำใหญ่นะครับ ก็มีซึมอยู่นะครับตรงนี้เดี๋ยวทางร้านแก้ไขให้จุดรั่วซึมพี่น้องไม่ต้องห่วงนะครับ กระบะยาว3เมตร60นะครับกว้าง2เมตรนะครับ คันนี้นะครับ คันนี้นี่ขายอยู่ที่ 245,000 บาทนะครับ คันนี้ขาย 245,000 บาทนะครับ คันนี้นะครับ 245,000 บาทนะครับ ส่วนคันนี้ นะครับคันนี้นี่เป็นเครื่องยนต์เครื่อง110นะครับ ไม่ต้องเผาหัวนะครับเกียร์เป็นเกียร์ล็อกกี้นะครับ คันนี้เดิมนี่ เคยมีเกียร์กลางนะครับแต่เขาถอดเกียร์กลางออกนะครับ ยางเป็นยาง825ขอบ16ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับยาง825เลยนะครับ F หน้า F หลังนะครับคันนี้ F หน้า F หลังแชสซีหน้า6ซับด้วยหน้า4ซับด้วยหน้า3นะครับหน้า6ซับด้วยหน้า3นะครับ แกนดำใหญ่นะครับ กระบะยาว3เมตร60กว้าง2เมตร10นะครับ สวยนะครับรถแต่ละคันตอนนี้ของทางร้านสวย นะครับ อันนี้ F หน้า F หลังเบรกซาลาเปานะครับเบรกซาลาเปา นะครับพวงมาลัย power คันนี้นะครับ คันนี้ขายอยู่ 255,000 บาท นะครับ 255,000 บาทนะครับคันนี้ เครื่อง110นะครับเกียร์ล็อกกี้ เบรกซาลาเปา ยาง825นะครับขอบ16ทั้งหน้าทั้งหลัง F หน้า F หลัง นะครับ กระบะยาว3เมตร60กว้าง2เมตร10นะครับพวงมาลัย power นะครับ 255,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ คันนี้นะครับ คันนี้นี่เป็นเครื่อง88นะครับเป็นเครื่อง88พวงมาลัยนี่ไม่ใช่ power นะครับ เกียร์กลาง น่าจะเป็นของเสื้อลายนะครับเกียร์กลางเสื้อลายแชสซีหน้า6ซับหน้า4นะครับ หน้า6ซับหน้า3นะครับหน้า6ซับหน้า3ยาง750กับยาง700ขอบ16นะครับยางหน้า700ยางหลัง750แกนน้ำใหญ่นะครับ พื้นกระบะสวยนะครับ กระบะยาว3เมตร60กว้าง2เมตร10คันนี้ F หน้า F หลังเหมือนกันนะครับ นะครับ สเปคเครื่อง 88 Isuzu 88 นะครับ พวงมาลัยไม่ใช่ power พวงมาลัยธรรมดานะครับ เกียร์กลางล็อกกี้แชสซีหน้า 6 ซับด้วยหน้า 3 นะครับ ยาง 750 นะครับ กับยางหน้าก็ 700 นะครับขอบ 16 กระบะยาว3เมตร60กว้าง2เมตร10นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 255,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีแตน4ล้อ กันหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรา รายงาน เสร็จนะครับเราก็จะวิ่งให้พี่น้องดูนะครับ รถเราวิ่ง ได้ทุกคันพร้อมใช้งานทุกคันนะครับตัวนี้เป็นอีแตน4ล้อนะครับอีแตน4ล้อเครื่องคูโบต้า RT 140 พาร์ทสตาร์ทกุญแจ นะครับ เป็น4ล้อเพลาลอยนะครับ4ล้อเพลาลอย หน้าสี่หน้าสี่ แชสซีหน้าสี่ทับหน้าห้านะครับ แกนดำใหญ่นะครับ แกนดำใหญ่ เบรกเป็นเบรกน้ำมันธรรมดานะครับพื้นสวยนะครับ ไม่มีผุ นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 165,000 บาทนะครับ รถพร้อมใช้งานทุกคัน สวยทุกคัน นะครับ เดี๋ยวเราจะลองวิ่งให้พี่น้องดูนะครับ พี่น้องก็ ดู ไปเรื่อยนะครับ ชอบคันไหนก็ทักมานะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ รถพร้อมใช้งานทุกคันนะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งให้ดู คันนี้นะครับ F หน้า F หลังนะครับ คันแรก F หน้า F หลังเครื่อง 88 นะครับ เครื่อง 88 เกียร์กลางล็อกกี้นะครับ F หน้า F หลังยาง 750 กับ 700 ยางหน้านะครับ กระบะกว้าง3เมตร60นะครับ กระบะยาว3เมตร60กว้าง2เมตร10นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ดำใหญ่นะครับคันนี้นะครับ 255,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ คันนี้เป็นเครื่อง 110 นะครับ เครื่อง 110 เกียร์ล็อกกี้นะครับ พวงมาลัย power นะครับ คันนี้พวงมาลัย power F หน้า F หลังเหมือนกัน F หน้า F หลังเหมือนกัน ตัวนี้ 255,000 บาทเหมือนกันนะครับ คันนี้นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ เป็นเครื่องนิสสันฝาแดงนะครับ เป็นเครื่องนิสสันฝาแดง เครื่องนิสสันฝาแดงนะครับ พวงมาลัย power เกียร์กลางล็อกกี้นะครับ ช่วงล่าง 115 นะครับ คันนี้ นะครับ รถพร้อมใช้งานทุกคันนะครับ นะครับพี่น้องสอบถามได้นะครับพี่น้อง สนใจนะครับคันไหน นะครับสอบถามได้นะครับตอนนี้ก็กำลังกลับรถกันอยู่ นะครับ คันนี้เครื่องฝาแดงนะครับคันที่กำลังวิ่งมาในเครื่องฝาแดงนะครับ ช่วงล่าง115นะครับ ช่วงล่าง115นะครับ 245,000 บาทนะครับ ช่วงล่าง115นะครับคันนี้ ดำสวยสีสันสวยงามนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ245,000 บาทนะครับ คันนี้นะครับ สวยนะครับพี่น้องสวย นะครับ 245,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ คันนี้ก็น่าใช้นะครับคันนี้ระบบไฟ นี่ครบหมดเลย นะครับระบบไฟครบพร้อมใช้งานพวงมาลัย power เบรกนี่อยู่ดีนะครับ เกียร์กลางล็อกกี้ นะครับ คันนี้นะครับคันนี้นี่เป็นเครื่องของ110นะครับเครื่อง110เครื่อง110 F หน้า F หลังนะครับเบรกซาลาเปาคันนี้นะครับคันนี้ก็สวยไม่แพ้ใครนะครับ 255,000 บาทนะครับคันนี้ นะครับ 255,000 บาทเครื่อง110เครื่องดีมากเลยนะครับรถทุกคันเครื่องดีนะครับรถที่อยู่ตรงที่ร้านตอนนี้ทุกคันนี่เครื่องดีนะครับ คันนี้นะครับ คันนี้นี่เครื่อง88นะครับเกียร์กลางล็อกกี้ F หน้า F หลังเหมือนกันนะครับ ราคาก็ 255,000 บาทเหมือนกันนะครับเครื่องดีนะครับเครื่องดีทุกคันนะครับ อันนี้นี่เบรกทิฟฟี่นะครับตัวนี้จะเป็นเบรกทิฟฟี่คันนี้ นะครับจะมีเบรกทิฟฟี่เบรกซาลาเปาเบรกน้ำมันนะครับ รถทุกคันพร้อมใช้งานนะครับ พี่น้องชอบสไตล์ไหนชอบสเปคไหนนะครับสอบถามเข้ามาได้ นะครับ เดี๋ยวเราจะดัมให้ดูนะครับ นะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับ พี่น้องท่านไหนนะครับ ที่หาอีแตนดำยายนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เรามีให้พี่น้องได้เลือกนะครับ ราคาก็ต่อรองกันได้นะครับ ราคาต่อรองกันได้ ขอเพียงพี่น้อง มาชมกันนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่าแค่มาดูแลกันหน่อยนะครับ มาซื้อไม่ซื้อไม่ขายไม่ว่านะครับ เราทางร้านยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ชอบคันไหนชอบสเปคไหนนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ แสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูง สวัสดีครับ